สวัสดีครับทุกคน คุณอยู่กับ Ryu Gege พอดแคสต์และนี่คือรายการคุยจีนกับ Ryu Gege เรื่องราวเกี่ยวกับจีนที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม Ryu Gege นะครับ
ผมเรนนะครับ
วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเจอกันคลิปก่อนนะครับ
ครับ
คลิปนี้เราจะมาพูดถึงแพทย์แผนจีนกับไท่เก๊กนะครับอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้กลายเป็นศิษย์ไท่เก๊กตระกูลเฉินและเป็นแพทย์แผนจีนได้ครับ
ก็เท้าความก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเราเป็นครอบครัวคนจีนใช่ไหมตอนเด็กเราก็มีพื้นฐานการเล่นจากพวกกีฬาวูซู
อืม อืม
แล้วก็เราก็ดูหนังมาอย่างมากมายอย่างเช่นหวงเฟยหง
อืม
ยิปมันพวกเนี้ยทำให้เรามีความคุ้นเคยกับกีฬาทางประเทศจีนเป็นอย่างดีแล้วมีอยู่วันหนึ่งตอนเด็กๆพ่อก็พาไปเดินที่สวนลุมก็จะเห็นว่าคนเห็นคนแก่ครับคนสูงอายุเขาก็มาลำกันตอนเด็กเราก็ไม่เข้าใจใช่ไหมว่าเขาลำไปทำไมอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม อืม
มันน่าจะใช้อะไรไม่ได้ แต่พอผมได้เข้าไปเรียนแพทย์แผนจีนนะเราก็ได้ศึกษาเรื่องหลักการหลักหยินหยางการหายใจพวกเนี้ยครับซึ่งมันช่วยกับเรื่องสุขภาพเป็นอย่างดีซึ่งไท่เก๊กอ่ะเป็นตัวหนึ่งที่
อืม
represent การ ทำให้ร่างกาย หยินหยางสมดุลแล้วก็ควบคุมการลมหายใจทำให้มีสมาธิดีขึ้น
อืม อืม
เลยได้ลองไปเล่นตั้งแต่ตอนสมัยเข้าไปเรียนปีหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นเล่นที่ไทยก่อน แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็มันทำให้เรารู้สุขภาพแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ใช่ทางด้านการกล้ามเนื้ออย่างเดียวแต่เป็นเรื่อง สมาธิเรื่องระบบหายใจต่างๆครับแล้วก็ตอนปี5ผมก็ได้ไปเรียน ฝึกงานที่หนานจิงประเทศจีนตอนนั้นผมก็ไปหาอาจารย์ที่เขามาจากหมู่บ้านตระกูลเฉินเลยคือเขาอยู่ที่เขอหนาน
อืม
เป็นหมู่บ้านตระกูลเฉินเขาเรียนมาจากที่นั่นก็ได้เรียนของแท้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากได้ทั้งกล้ามเนื้อได้ทั้ง
อืม
ลมหายใจแล้วก็ใช้สู้จริงได้ด้วย
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่อยากผสมผสานระหว่างไท่เก๊กกับแพทย์แผนจีนแล้วมันส่งเสริมกันยังไงครับ
จริงๆแล้วไท่เก๊กกับแพทย์แผนจีนมีความ
อืม
สัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากเพราะว่าเขามาจาก แนวคิดของเต๋าก็คือมีหลักหยินหยางมีเรื่องลมหายใจต่างๆ
อืม อืม
ถ้าถามว่าไท่เก๊กช่วยอะไรกับทางด้านสุขภาพบ้างก็จะบอกเลยว่าเยอะมากอย่างเช่น การที่ทำให้เลือดลมในร่างกายไหลเวียนได้ดีขึ้น ก็คือสรรพคุณของไท่เก๊กถ้าพูดตามหลักแพทย์แผนจีนก็คือหัวเฉียหัวยูคือทำให้เลือดข้างในไหลเวียนดีขึ้นฉะนั้นเวลาเรามีสารอาหารเข้าไปหรืออะไรต่างๆก็จะไปเลี้ยงตามร่างกายได้ดีขึ้นนอกจากนั้นไท่เก๊กยังช่วยเรื่องอาการบาดเจ็บได้ด้วยอย่างเช่น
อืม
อาการบาดเจ็บต่างๆตามฟกช้ำตามร่างกายตามแพทย์แผนจีนจะมี2อย่างก็คือผู้ทงเจ๋อทงกับผู้หลงเจ๋อทงคำว่าผู้ทงเจ๋อทงหมายความว่าร่างกายข้างในมันเกิดการอุดตันแล้วเลือดไหลเวียนไม่ได้อันนี้จะทำให้ร่างกายเกิดอาการบาดเจ็บได้อย่างเช่นเราปวดเอวเนี่ยแปลว่าเลือดอาจจะไปอุดตันตรงนั้นอุดกั้นตรงนั้นก็ได้
อืม อืม
ซึ่งการฝึกไท่เก๊กจะทำให้เลือดลมตรงนั้นไหลเวียนดีขึ้นก็จะทำให้อาการเจ็บบรรเทาลงได้
อืม
นอกจากนั้นถ้าพูดถึงเรื่องกล้ามเนื้อนะไท่เก๊กก็ยังช่วยอย่างมากไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อช่วงตัวแต่ว่าเป็นช่วง lower body คือ
อืม
คนเราปัจจุบันอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเยอะ เช่นคนสูงอายุหรือว่าบางทีไม่สูงอายุก็เจ็บข้อเข่าแล้ว
อืม
หนึ่งในเหตุผลหลักเลยคือกล้ามเนื้อตรง quadriceps หรือว่ากล้ามเนื้อตรงต้นขา กับ hamstring มันไม่ มันไม่มากพอทำให้น้ำหนักแบบไปโหลดอยู่ที่หัวเข่าเยอะ ซึ่งการฝึกไท่เก๊กอ่ะมันจะทำให้กล้ามเนื้อขาเราอ่ะสร้างได้อย่างแข็งแรงมากแล้วก็ไม่เกิดอาการบาดเจ็บเลยถ้าเราฝึกได้อย่างถูกต้องครับ
อืม อยากให้น้องเรนเล่าประวัติความเป็นมาของไท่เก๊กตระกูลเฉินแล้วก็อยากรู้ว่าไท่เก๊กตระกูลเฉินเนี่ยมันมีความแตกต่างจากไท่เก๊กสาขาอื่นยังไงอย่างเช่นไท่เก๊กตระกูลหยางอะไรหรือว่าอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าไท่เก๊กอ่ะมันมีหลายสายมากแต่ว่าไท่เก๊กทุกสายอ่ะมีจุดเริ่มต้นมาจากไท่เก๊กตระกูลเฉิน
อืม
สมัยก่อนตอนช่วงปลายราชวงศ์หมิงถึงช่วงตอนต้นของราชวงศ์ชิงนะครับ หมู่บ้านตระกูลเฉินนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องการต่อสู้จนกระทั่งปรมาจารย์เฉินหวังถิงครับซึ่งเป็นแม่ทัพปลดประจำการมาจากตอนช่วงราชวงศ์หมิงครับกลับหมู่บ้านมาก็ได้นำความรู้ทางด้านการทหารดาบกระบี่ต่างๆรวมกับหลักแพทย์แผนจีนนะครับแล้วก็หลักเต๋า
อืม
จนคิดออกมาได้ว่าเป็น วิชาไท่เก๊กซึ่งปัจจุบันเป็นที่รู้ว่าชื่อว่าไท่เก๊กตระกูลเฉิน
อืม
ก็ปรมาจารย์เฉินหวังถิงนะครับก็ได้สร้างพวกท่าชุดเท่าลู่หรือว่าพวกเหล่าเจี้ยนะครับคือเป็นชุดโบราณนะครับแล้วก็ได้สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็มีบุคคลที่สำคัญมากในไท่เก๊กตระกูลเฉินอีกคนก็คือเฉินฉางซิ่งนะครับซึ่งเขาก็ได้นำท่าทางไท่เก๊กมาทำให้ดีขึ้นแล้วก็เป็นอาจารย์ของหยางลู่ฉานอีกทีหนึ่งซึ่งหยางลู่ฉานเนี่ยคนเนี่ยเขาเป็นผู้คิดค้นไท่เก๊กตระกูลหยางอีกทีหนึ่ง
อืม อืม อืม
ก็จะหมายความว่าไท่เก๊กตระกูลเฉินนะครับมาก่อน
อ่า
จน สืบต่อมาเป็นไท่เก๊กตระกูลหยางถ้าถามว่าไท่เก๊กตระกูลเฉินนะมีจุดเด่นยังไงและต่างจากไท่เก๊กตระกูลอื่นยังไงคือไท่เก๊กตระกูลเฉินนะครับจะมีเขาเรียกว่ากังโหลเซียงจี้ก็คือมีทั้งอ่อนแล้วก็ทั้งแข็ง
อืม
ควายมันเซียงเจียนก็คือมีทั้งช้าทั้งเร็ว
อืม
แล้วก็มีหลัวเฉียนฉานซือตัวนี้ก็คือการหมุนเป็นเกลียว
อืม
ซึ่ง3อย่างเนี่ยครับรวมอีกอันนึงก็คือเป้าฟาเรียคือการออกแรงระเบิด
อืม
ก็คือไท่เก๊กตระกูลเฉินน่ะสี่อันเนี่ยเป็นจุดสำคัญของเขามาก
อืม
เพราะอย่างเช่นไท่เก๊กตระกูลหยางนะครับเขาจะช้าอย่างเดียวเขาจะช้าอย่างเดียวแต่ไท่เก๊กตระกูลเฉินจะมีการออกแรงต่อยอะไรอย่างนี้ด้วยซึ่งทำให้ส่วนตัวผมว่ามันน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ได้ฝึกเรื่องการส่งแรงอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อืมอยากทราบว่าปรัชญาของไท่เก๊กโดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับเต๋าอ่ะในหลักหยินหยางอ่ะมันคืออะไรครับ
หยินหยางของทางเต่านะครับก็คือการเป็นธรรมชาติซึ่งการรำไท่เก๊กอะครับก็จะสอดคล้องเหมือนกันตรงที่ว่าการรำไท่เก๊กอะครับจะไม่เร็วแล้วก็จะช้าแล้วก็ทำเรื่อยๆนะครับตามธรรมชาติไป โดยที่ไท่เก๊กตระกูลหยางครับจะแบ่งหยินกับหยางได้อย่างชัดเจนมากก็คือการที่เรารำช้าๆครับก็คือเราอยู่ในช่วงหยินก็คือช้าเรื่อยๆต่อเนื่องไม่ฝืนนะครับแล้วก็หยางก็คือการออกแรงเป้าฟารี่หรือการออกแรงระเบิดนะครับซึ่งการทำให้หยินหยางอยู่ในโหมดที่สมดุลกันนะครับจะทำให้ร่างกายเราอะแข็งแรงขึ้นครับ
ต่อมาอยากถามว่า การฝึกไท่เก๊กเพื่อการต่อสู้กับการฝึกเพื่อสุขภาพมันต่างกันยังไงครับ
จริงๆแล้วก็ต่างกันแต่ว่าอยากบอกว่ารากฐานอะต้องมาเหมือนกันก่อนก็คือการฝึกท่ารำ
อืม
การฝึกการยืนจ้านจวง
อืม
การทำให้ร่างกายอยู่ในช่วงฟั่งทรงช่วงไทยก็คือช่วงที่ร่างกายเราอยู่ในสภาวะผ่อนได้
อืม
ก็คือเราจะฝึกจาก ท่าพื้นฐานท่ารำต่างๆอันนี้ก็คือเพื่อสุขภาพอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งถ้าบางคนพอใจกับสิ่งนี้แล้วก็อาจจะ หยุดแล้วก็ซ้อมอยู่ที่ท่ารำอย่างเดียว
อืม
ซึ่งผมส่วนตัวผมมองว่าไท่เก๊กอะเหมาะกับทางด้านสุขภาพมากกว่า
อืม
สำหรับคนที่มีความสนใจที่อยากไปเรียนต่อสู้ก็อาจจะเอาความรู้เหล่านั้นนะครับมาฝึกการทุยโฉเคยได้ยินไหมครับคือใช่ผลักมือใช่ก็จะเอามือชนกันแล้วก็ผลักเล่นแรงกันอย่างเงี้ยครับก็ได้
ผลักใช่ไหม อืมเรื่องจริงไหมที่เขาดันทีปลิวไป3 เมตรละ
อันนี้ก็ อยู่ที่คนแต่ว่า ส่วนตัวผมก็เคยโดนตอนอยู่ที่จีนอาจารย์ทำก็กระเด็นแต่ว่า
3 เมตรเลย
ถามว่าของจริงอ่ะมันใช้ได้ ขนาดนั้นไหมก็ต้องดูที่สถานการณ์ครับถ้า
มันคืออะไรนะลมปราณแล้วปล่อยออกไปเหรอครับให้คนปลิว
จริงๆมันคือการออกแรงที่ถูกต้องมากกว่า มันคือการกระแทกถ้าเราโดนกระแทกแรงๆก็กระเด็นอยู่แล้วซึ่งการเรียนไท่เก๊กอะครับเขาจะสอนตั้งแต่การส่งแรงจากเท้าเอวมาถึงแขนอย่างเงี้ยทำให้คนที่เรียนไท่เก๊กมาจะออกแรงระเบิด
อ่า
ในระยะใกล้ได้ดี
ปลิวเลย
ปิวใช่
ต่อมาอยากทราบว่าไท่เก๊กอ่ะมันมีประโยชน์ต่อคนที่มีภาวะกังวลอาจจะเครียดหรือว่าแบบวิตกมากเพราะเนื่องจากการทำงานในยุคปัจจุบันก็มีความเครียดสูงใช่ไหมครับอยากรู้ว่าทำยังไงหรือไท่เก๊กช่วยยังไงได้บ้างครับ
ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าภาวะความเครียดอ่ะมันคือร่างกายเราอยู่ในสภาวะ
อืม
sympathetic
อืม
ก็คือมันจะเรียกว่า fight or flight
อืม
fight ที่แปลว่าสู้หรือหนีซึ่งตอนที่เราอยู่ในโหมดเนี่ยร่างหัวใจเราอ่ะจะเต้นเร็วขึ้นกล้ามเนื้อจะเกร็งแล้วก็จะอยู่ในภาวะความเครียดอย่างเช่นเราก่อนจะสัมภาษณ์งานเนี่ยเรารู้สึกกดดันใช่ไหม
อืม อืม
คุณริว เกอเคยเป็นไหมอย่างเช่นจะสัมภาษณ์งานเนี่ยแล้วหัวใจเต้นเร็วขึ้นหรืออยู่ในภาวะความเครียด
ไอสัมภาษ ณ์งานไม่เคยนะแต่ถ้าเตรียมสอบภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยที่คุยกันก็มีเครียดนะครับ
ใช่อันนั้นนะเขาจะเรียกว่า sympathetic
อืม
ก็คือถ้าคนที่มีภาวะความเครียดเยอะก็จะอยู่ในโหมดนี้บ่อย
อืม
ซึ่งการทำการฝึกไท่เก๊กอะครับจะทำให้เราสอนให้เราใจเย็นลงได้เช่นตอนรำไท่เก๊กอะเราจะลดอัตราการเต้นของหัวใจลง
อืม
กล้ามเนื้ออาจจะผ่อนคลายมากขึ้นสมองก็อาจจะปลอดโปร่งมากขึ้นซึ่งการที่เราฝึกอย่างนี้บ่อยๆครับเราจะสามารถประยุกต์กับชีวิตจริงได้อย่างเช่นผมอะตอนที่ผมฝึกงานที่โรงพยาบาลครั้งแรกอะอาจารย์ก็จะบอกเสมอว่าให้เข้า สภาวะพาราซิมพาเทติกให้ได้อย่างเช่นเราจะฝังเข็มครั้งแรกเรากลัวมากเลยเราไม่มั่นใจหัวใจเราจะเต้นเร็วเราก็จะมือสั่นและจะทำอะไรไม่มั่น
อืม อืม อืม
ซึ่งการฝึกไท่เก๊กอะมันช่วยได้ช่วยทำให้เราควบคุมสติตัวเองได้แล้วก็ลดภาวะความเครียดต่างๆในชีวิตออกไปได้ครับ
อืม ต่อมาอยากรู้ว่าไท่เก๊กจะช่วยในเรื่องการไหลของชี่หรือว่าเรื่องลมปราณอย่างไรแล้วก็จะมีประโยชน์อะไรบ้างจากการฝึกเรื่องชี่เนี่ยครับ
ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าคือ การฝึกไท่เก๊กอะสรรพคุณหลักเลยคือทำให้ เลือดลมไหลเวียนได้ดีมากขึ้นก็คือจากการที่ทำท่าต่างๆนะครับ ซึ่งตามหลักแพทย์แผนจีนนะครับการทำให้เลือดลมไหลเวียนขึ้นอ่ะมันจะไปช่วยลดอาการบาดเจ็บตามข้อต่อต่างๆเพราะว่าเหมือนให้คิดภาพเหมือนเรามีถนนน่ะ เหมือนเรามีสายยางก็ได้สายยางแล้วก็มันมีอะไรที่มันอุดกั้นอยู่ตรงกลางอ่ะ
อืม อืม
ตรงนั้นจะทำให้เลือดลมไหลเวียนไปไม่ได้ ซึ่งไท่เก๊กอ่ะจะทำให้ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันหายไป
อืม
ทำให้เลือดลมไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้
อืม
ถ้าคิดง่ายๆตามหลักวิทยาศาสตร์ก็เหมือนเลือดเราไหลเวียนไปได้ดีขึ้น
อืม
ก็ทำให้อาการบาดเจ็บต่างๆ หายไป
ไท่เก๊กอะสามารถที่จะช่วยในผู้ป่วยที่เป็นโรคพวกความดันสูงหรือโรคเบาหวานได้หรือไม่
ช่วยได้ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยได้โดยตรงขนาดนั้นอย่างเช่นถ้าพูดถึงเรื่องความดันอ่ะ ก็คือไท่เก๊กอาจจะทำให้เราอยู่ในโหมดพาราซิมพาเทติกก็คืออัตราการเต้นหัวใจก็จะลดลงความเครียดจะลดลงซึ่งตรงเนี้ยมันช่วยได้แน่ๆ
อืม อืม
แต่ต้องพึ่งกับทางอื่นด้วยอย่างเช่นสภาวะความเครียดในแต่ละวันแล้วก็การกินการดำเนินชีวิตต่างๆถ้าพูดถึงเรื่องเบาหวานก็ช่วยได้
อืม อืม อืม
ช่วยในเรื่องการเผาผลาญไขมันการเผาผลาญน้ำตาลก็เหมือนเป็น cardio อย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งไม่ได้หนักเกินไปซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานมาก
อืม
แต่ถ้าผู้ป่วยเบาหวานยังกินไม่ดียังกินของหวานอยู่อันนี้ก็มันก็จะช่วยอะไรไม่ได้ขนาดนั้นอาการก็อาจจะยังรุนแรงเหมือนเดิม
อืม
ไม่ใช่แค่ทางไท่เก๊กนะครับแต่ว่าเป็น cardio อื่นๆก็ตามไม่ใช่ว่าเราออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็ยังกินได้กินของหวานได้ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการกินแล้วก็ไท่เก๊กก็เป็นส่วนเสริมได้สำหรับคนเป็นโรคเบาหวานและความดันนะครับแต่สำคัญสุดคือกินนะครับกินให้ดีนะครับ อยากถามว่าอย่างเลอย่างเงี้ยอนาคตจะเป็นหมอใช่ไหมครับเราสามารถเอาความรู้ไท่เก๊กตระกูลเฉินที่เราเรียนมา เพื่อให้ผู้ป่วยรักษาตนได้หรือไม่หรือว่าไท่เก๊กตระกูลเฉินสามารถช่วยคนที่ป่วยได้ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วไท่เก๊กตระกูลเฉินน่ะมันช่วยได้มากอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นผมถึงได้ตัดสินใจมาเรียนเพราะจุดประสงค์หลักๆก็คือเพื่อช่วยผู้ป่วย
อืม อืม อืม
คือหนึ่งเลยคือไท่เก๊กตระกูลเฉินนะมันช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ก็อาจจะไม่ต้องอธิบายแล้ว
อืม อืม
สองเลยคือเรื่อง structure ของร่างกาย อย่างเช่นเราบางคนทำงานหน้าจอคอมมากไปใช่ไหมเราอาจจะคอยื่นหนังโค้งอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การบาดเจ็บได้
อืม
ซึ่งการฝึกไท่เก๊กตระกูลเฉินนะจะทำให้ร่างกายเราอยู่ใน position ที่ถูกต้อง
อืม
อย่างเช่นการยืนจั้นจวงการยืนจั้นจวงจะทำให้กระดูกคอกระดูกสันหลังอยู่ในสภาวะที่ถูกต้องซึ่งเราสามารถเอาไป adapt กับการใช้ชีวิตประจำวันได้
อืม
จริงๆแล้วไม่ได้เหมาะกันกับผู้ใหญ่นะครับเด็กก็เหมาะเพราะเด็กสมัยเนี้ยเล่นมือถือเยอะ
อืม
ทำให้เกิดอาการคอยื่นอย่างนี้ ยื่นเคยเห็นใช่ไหมมัน
อืม
ซึ่ง ถ้าทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ดีกับตัวเด็กมันจะเกิดอาการเจ็บคอแล้วก็เจ็บกระดูกหรือว่า หมอนรองกระดูกเคลื่อนอะไรเงี้ยซึ่งผม อยากให้เด็กๆลองมาเปิดใจเรียนไท่เก๊กดู
คือไท่เก๊กสามารถช่วยผู้ป่วยที่เขากินยาจีนอยู่ได้ไหมอย่างเช่นการที่เลือดลมเดินดีมันเกิดจากการเรียนไท่เก๊กอยู่แล้วแต่ว่าไอการที่เลือดลมเดินดีทำให้ยามันเข้าไปในร่างกายได้เร็วขึ้นหรือว่าทำให้ร่างกายเราดูดซับได้เร็วขึ้นไหมครับ
ใช่ถูกต้องเลยจริงๆแล้วการเรียนไท่เก๊กอะที่ผมบอกว่ามันทำให้หัวเฉียวหัวอยู่คือทำให้เลือดลมในร่างกายไหลเวียนได้ดีขึ้น
อืม อืม
ซึ่งตัวนั้นก็เหมือนแบบเป็นประตูเปิดอะ พอเรากินยาเข้าไปอ่ะการไหลเวียนการลำเลียงของยาการดูดซึมก็จะดีขึ้น
อืม อืมก็คือที่ผมเข้าใจเหมือนกับว่าสมมุติว่าเลือดเป็นท่อใช่ไหมครับพอท่อมันไม่อุดตันอ่ะพอเราใส่ยาเข้าไปยามันก็กระจายไปที่ท่อแล้วท่อก็กระจายไปทั่วร่างกายได้เร็วขึ้นใช่ไหมเกี่ยวตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อืม
ดูดซึมได้ดีขึ้นพวกกระเพาะอะไรพวกนี้ก็จะทำงานได้ดีขึ้น
สำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นเรียนไท่เก๊กครับ คือเขาอ่ะ ควรเริ่มต้นยังไงให้ปลอดภัยที่สุด
ก็ครับต้องหาที่เรียนไท่เก๊กก่อนแล้วก็ต้องดูว่าครูคนนั้นอ่ะเขาเรียนมาจากไหนอะไรยังไงแล้วก็ต้องบอกจุดประสงค์ในการเรียนกับผู้ฝึกสอนก่อนว่าเราต้องการเรียนเพื่อสุขภาพไม่ได้เพื่อการไปแข่งขันความสวยงามซึ่งถ้าเรากีฬาถ้าเราเรียนเพื่อเป็นการแข่งขันมันมีอาการมันช่วยมันทำให้บาดเจ็บอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเราเรียนเพื่อสุขภาพอะครับเราก็จะจัด position ร่างกายให้ถูกต้องได้ถ้าผมแนะนำนะให้เริ่มจากการยืนจั่นจวงก่อน
อืม อืม
เพราะการยืนจั่นจวงอะครับเป็นเหมือนพื้นฐาน basic ที่ทำให้เราอยู่ใน position ที่ถูกต้อง
อืม
ทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายก่อนที่เราจะไปรำต่างๆซึ่งส่วนตัวผมอะตอนแรกๆมีปัญหาอาการเข่าเจ็บ สำหรับคนที่เล่นไท่เก๊กอยู่นะครับแล้วมีอาการเข่าเจ็บอะ
อืม
ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ปกติของคนที่เล่นไท่เก๊กควรจะเป็นครับ
อืม อืม
มันอาจจะเกิดจากว่าเข่าเราบิดเข้ามาด้านในมากไป
อืม
มันไม่ได้ไปตามธรรมชาติของเราอะครับทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ซึ่ง
อืม
พอผมได้ไปเรียนที่ถูกต้องอะมันก็ทำให้อาการบาดเจ็บตรงเนี้ยมันหายไปเลยแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อขาได้ดีมากจนกล้ามเนื้อขาผมรู้สึกว่าแข็งแรงมาก
อืม อืม
มากขึ้นอย่างมากๆเลย
ไอ้จั่นจวงนี่มันจวงที่แปลว่าเสาใช่ไหมครับ
ใช่การยืนเสาอ่า
การยืนเสานะเผื่อผู้ชมงงนะครับจั่นจวงคือยืนเสา
ใช่
อยากถามว่านิสัยที่ควรบ่มเพาะควบคู่กับหลักการฝึกไท่เก๊กในชีวิตประจำวันของเราอ่ะมันคืออะไรแบบเอาทริคง่ายๆก็ได้ที่ได้ประโยชน์แน่ๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ
ส่วนตัวแล้วผมมองให้ priority หลักคือการนอน
อืม
เราต้องนอนก่อน5 ทุ่มเพราะตามหลักแพทย์แผนจีนเชื่อว่าเป็นเวลาที่จะช่วยบำรุงถุงน้ำดีได้อย่างดี
อืม
แล้วก็ถ้าเราฝึกไท่เก๊กอย่างเดียวแต่ว่าการกินการนอนเราไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็
อืม
ไม่ได้อยู่ดีเหมือนเราออกกำลังกายหนักๆแต่ว่าร่างกายเราไม่ได้รับการซ่อมแซมเลย
อืม อืม
ซึ่งอย่างเช่นการกินนะก็จะไม่กินมันเผ็ด
อืม
หรือว่าหวานอะไรเกินไปต้องกินให้สมดุลเหมือนตามหลักหยินหยางอะครับแล้วก็
อืม อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้กินมันคือของทอดแบบพวกหมูทอดอะไรเงี้ยพยายามลดได้ก็ลดสำหรับคนที่มีเบาหวานเรื่องความดันด้วยเรื่องเบาหวานด้วย
อืม อืม
ให้เปลี่ยนไปกินอย่างอื่นแทนไม่ใช่ว่าเรากินไม่ได้นะแต่ว่าต้องเลือกสารอาหาร
อืม
เช่นไขมันก็อาจจะกินเป็นไขมันดีพวก ถั่วอัลมอนด์พวกอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
พยายามอย่าเครียดมาก ซึ่งไท่เก๊กอะครับจะทำให้เราอยู่ในระบบซิมพาเทติกใช่ไหมก็คือภาวะไม่เครียด
อืม
ซึ่งคนดูสามารถเอาไปฝึกได้ บางคนอาจจะไม่เล่นไท่เก๊กก็อาจจะใช้การนั่งสมาธิแทนแล้วก็การฝึกจิตอะครับให้นิ่ง
อืม อยากรู้ว่าแบบอย่างน้องเรนอะแนะนำผู้ชมหน่อยว่าฝึกจิตฝึกยังไงได้บ้างครับ
ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะผมอ่ะไม่ชอบการนั่งสมาธิเพราะผมเบื่อบอกตรงเลยว่าผมเบื่อแต่ว่าผมใช้การฝึกจากการรำไท่เก๊กนี่แหละ
อืม แล้วมันฝึกยังไงครับจิต
ฝึกยังไงคือเราต้องดูรู้ตลอดว่าร่างกายเราต้องอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย
อืม
เช่นคุณ Ryu Gege เคยเล่นกีฬามาบางทีเราเกร็งไหล่ขึ้นมาเองอัตโนมัติอะไรเงี้ยใช่ไหมพอตอนเหนื่อยอ่ะเพราะไท่เก๊กจะไม่ให้เกร็งขึ้นมาไงเราต้องสอนตัวเองตลอดแล้วท่าต่อไปคืออะไรต้องทำช้า
อืม อืม คือให้จิตอยู่ที่ร่างกายเราใช่ไหมครับ
ๆใช่จิตอยู่ที่ท่าที่เราจะทำต่อๆไปอย่างเช่นไท่เก๊กอ่ะด้วยความที่มันย่อเยอะบางทีเราเมื่อยขาแล้ว
อืม
เมื่อยขาทำไงตามจิตของเราก็จะคิดว่าแบบว่าไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วแต่การที่เรารำไท่เก๊กอะเราจะสอนให้เราแบบว่า
อืม อืม
อดทนต้องทนต้องทำต่ออะไรเงี้ยครับ
ทำไมไท่เก๊กถึงนิยมในวัฒนธรรมทั้งไทยทั้งจีนอ่ะคนไทยคนจีนเล่นไท่เก๊กเยอะมากแล้วก็ไอ้ไท่เก๊กเนี่ยมันสามารถส่งเสริม วัฒนธรรม จีนยังไงครับมันส่งเสริมอะไรกับวัฒนธรรมได้บ้างครับ
ก็คือไท่เก๊กอ่ะมันมาจากเต๋า
อืม
อยู่แล้วหยินหยางพวกเนี้ยซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้จากการรำไท่เก๊กคือตอนเราเรียนแรกๆอาจจะไม่รู้อะไรก็ได้บางคนไปอาจจะไม่มีความรู้เลย
อืม อืม อืม
ขอให้แรกๆไปก่อนแล้วไปเรียนเรื่อยๆซึ่งการเรียนต่างๆก็จะอยู่วัฒนธรรมที่เราจะเรียนได้ก็คือมันจะอยู่ในการเรียนอยู่แล้วอย่างเช่นของผมไปเรียนที่จีนเนี่ย
อืม
ก็จะไปเรียนเจอผู้ใหญ่คนรู้ว่าเราปฏิบัติตัวกับผู้ใหญ่ยังไงตามคนจีนการกินน้ำชาเงี้ยที่ผมได้มา
อืม
ชาแรกห้ามน้ำแรกห้ามกินอะไรเงี้ยผมก็ได้มาจากตอนเรียนไท่เก๊ก
อืม อ่า
คือมันจะเรียนความรู้หลายๆอย่างครับซึ่งการเคารพอาจารย์ต่างๆพวกเนี้ยครับ
อ่า อืม
แล้วก็ทำให้เราเข้าใจหลักหยินหยางมากขึ้นแล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือเราเป็นลูกหลานคนจีนอ่ะผมก็ไม่อยากให้วิชาตรงเนี้ยมันหายไป
อืม
นับวันคนก็เริ่มเล่นไท่เก๊กยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆก็คือเราอยากให้วิชาตรงเนี้ยมันสืบทอดต่อไปถึงรุ่นต่อๆไปครับ
อืม อืม อะไรคือคุณค่าสูงสุดจากการที่ได้สอนไท่เก๊กให้กับผู้คนและอีกอย่างหนึ่งคือการที่ได้รักษาผู้ป่วยอ่ะรู้สึกว่าคุณค่าของแพทย์แผนจีนอ่ะมันคืออะไรครับ
จริงๆแล้วในฐานะทั้งเป็นครูผู้สอนนะครับแล้วก็เป็น
อืม
เคยทำงานเป็นอยู่ในโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยมาก็อยากบอกว่าจุดสำคัญที่สุดของเราก็คือการเห็นผู้ป่วยดีขึ้น
อืม อืม
อย่างเช่นเรียนไท่เก๊กอะครับการเรียนไท่เก๊กเห็นว่าทุกคนที่มาเรียนด้วยสุขภาพแข็งแรงขึ้น
อืม
อาการบาดเจ็บตรงนี้หายไปรู้สึกว่า
อืม
ความเครียดน้อยลงเนี่ยมันก็เป็นความสุขของผู้สอน
อืม อืม
อย่างไปฝึกงานกันถึงแม้ว่าผมเป็นแค่ ผู้ช่วยหมอในการพวกฝังเข็มพวกเนี้ยแต่เราดูแลคนไข้มาตลอดแล้วเห็นถึงพัฒนาการของเขาอย่างเช่น
อืม อืม
ผมเคยไปดูเคสคนไข้ที่เป็นอัมพาตอะครับอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วเขาพูดได้ดีขึ้นขยับตัวได้ดีขึ้นก็มันเป็นความสุขเล็กๆอะครับของคนที่ทำงานทางด้านสุขภาพอะครับ
อืม มีคำแนะนำสุดท้ายอะไรที่อยากบอกกับคุณผู้ชม สำหรับมาฝึกไท่เก๊กเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นหรืออยากเชิญชวนคนมาฝึกไท่เก๊กยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นคืออยากให้หาที่เรียนก่อน
อืม
แล้วก็เข้ามาลองสัมผัสดูว่าเราชอบหรือไม่ชอบ
อืม
ซึ่งการฝึกอะครับเราไม่ต้องรีบไท่เก๊กอาจจะไม่เหมือนพวก มวยไทยอะไรเงี้ยที่แบบว่าเรียนแล้วใช้ได้เลยแล้วเราสามารถทำได้เลยอยากให้ทุกคนใจเย็นค่อยๆไปค่อยๆไปกับมันนะครับให้เวลากับมันหน่อย
อืม อืม อืม
ไท่เก๊กไม่ได้เรียนแค่ปี2ปีก็ใช้ได้แล้วต้องเรียนยิ่งนานยิ่งมีประสบการณ์เหมือนเรา
อืม
สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ
อืม
ซึ่งการที่เราพูดว่าเดี๋ยวตอนคนที่จะไปเรียนไท่เก๊กหรือเรียนมวยจีนมาอาจารย์จะบอกว่าให้ฟั่งทรง ฟังโซคือผ่อนคลายผ่อนคลายคำพูดนี้มันเหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่พอเรามาฝึกจริงๆอ่ะมันยากมากซึ่งถ้าเราทำตรงนี้ได้ครับเราสามารถไปประยุกต์กับชีวิตประจำวันได้ให้เราผ่อนคลายลงมาหรือว่าส่วนตัวผมอ่ะเล่นยูโดเล่นมวยสายแข็งมาด้วย
อืม อืม
การเรียนไท่เก๊กอ่ะก็จะไปช่วยทำให้ร่างกายเราอ่ะมันไม่เกร็งเกิน
อืม
คือมันช่วยหลายอย่างมากครับคืออยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสดูก่อน
ครับเดี๋ยวอนาคตอีก3ปีข้างหน้านะครับถ้าคนดู2025นะครับ2028นะครับเดี๋ยวน้องเรนนะครับจะกลับมาที่ไทยพร้อมกับวุฒิปริญญาโทแพทย์แผนจีนแล้วก็ไท่เก๊กที่ไปเพิ่มคูณเพิ่มเติมอีก3ปีเลยนะครับก็เหมือนไปเรียนปริญญาตรีด้านไท่เก๊กมาเลยนะครับแล้วกลับมาถ้าใครสนใจนะครับ3ปีด้านหน้าหาน้องเรนเพื่อเรียนไท่เก๊กตระกูลเฉินแบบ
อืม
สายตรง 100% เลยนะครับวันนี้ครับก็จะขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับก็ยินดีมากที่ได้มาคุยกับน้องเรนอีกรอบนึงนะครับแล้วก็มีคำถามอะไรก็ทักไปหาน้องเรนได้ตลอดนะครับวันนี้ก็จบรายการเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ